ตัดต้นหม่อนครับ ต้นหม่อนแล้วไปเกือหม่อน ซอยผู้เฒ่าพุ้น ผู้เฒ่าเพิ่นซอยกันเก็บอยู่ มีแต่รุ่น 70 ขึ้นแล้วครับ มันติดต้นตำลึงครับเนี่ย ผมตัดซอยเพิ่น โอ้ ผ่าน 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 ผ่านไหมก็ว่าบ่ถืกไอ้ เดี๋ยวไปซอยแล้วไปซอยกัน พี่น้องก็แต่เห็นว่าขอเฮือนนี่นะ เฮือนก็ทองนี่นะ เห็นตัดอยู่สองคนของง่อมอยู่ก็เลยมาตัดซอยเพิ่น โอ้ คนถ่ายรูปของผมนะ เพิ่นฮู้ เพิ่นฮู้จักกัน โอ้ จักแล้ว ช่วยกัน กำลังเก็บกัน บ่ฮู้จักผมนะ ผมนะ คนถ่ายรูปผมนะ กำลังถ่ายอยู่ ครับ เขาอายุ 70 กว่า เห็นตัดอยู่สองคนก็เลยซอย เพิ่นเก็บซอยกัน หมู่บ้านเฮาน้ำใจดีเด้ เก็บซอยกัน ใหญ่ๆ โทษ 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 โทษ
หานี่อึดหม่อน แต่ว่า
หม่อนไว้แก่ที่คิดว่า
แต่ว่าหม่อนงามเลย
ผู้ใดมาเก็บก็ต้องนั่นล่ะ
หม่อนนานี่ก็หม่อนงาม บ่หม่อนวันหนึ่งมันหนาวแฮงมันละบ่ได้ ค่อยได้หม่อนค่อยหาหกกระดุงค่อยแปะบัดยามใดละมัน <laughs> ยามใดละมันบ่อันนี้นะ มันละบ่ขึ้นหม่อนจักเทื่อ ข่อยเทแม่มันสิหายข่อย
โอ้ย เป็นแม่
บ่กินหม่อน เออ ลมเนี่ยมันเย็นเนาะ แปลว่าก็อยู่คือเก่า อยู่คือเก่า
ได้เยี่ยนี่
โอ้ คือมาป่าแม่งเลย เออ เราตายแล้ว เราบ่
ได้ เราเลี้ยงดีกว่า
นี่คือต้นหม่อนนะครับ เด้อ อยู่ข้างแดนนะครับ เพื่อนบ้านนะครับเนาะ เฮือนพ่อใหญ่ทอง พอดีพี่น้องบ้านโนนแตนมาหาหม่อน เห็นยายสองคนกำลังตัดอยู่ ผมก็เลยมาตัดซอยเพิ่นนะครับ พวกแม่ผม ป้าๆ ผมก็ซอยกันเก็บนะครับ โอ้ การซอยเหลือของวิถีชาวบ้าน บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับเนาะ ก็ถือว่าซอยเหลือกันนะครับ เป็นอีกมุมหนึ่งของบ้านเฮานะครับ ที่เพิ่งพาอาศัยกันแบบบ้านเฮาครับ ผู้เฒ่าบ้านเฮาเห็นเฮ็ดหยังเพิ่นก็ตุ้มกันเลยครับ นี่เห็นบ่ ซอยเหลือกันเลยครับนี่ บ่ได้เอิ้นเด้นะ ซุมป้าๆ แม่ๆ นะครับ เพิ่นซอยกันเก็บหม่อนนะครับ เฒ่าแล้วนะ เออ นี่แหละครับ น้ำใจของผู้เฒ่ายุคนี้ รุ่นนี้เนาะ
เก็บไปเลี้ยงหม่อนครับ เลี้ยงไหม โอ้ ได้สองกระสอบพุ้นติผมว่า เออ นี่ครับ
ได้สองกระสอบพุ้นแล้ว
เออ
ตายหลายคักอยู่ บ้านใดก็คือตาย คนซุมื้อตายคัก
คนซุใดก็ตายตั๊ว ว่าเรื่องความตายเนาะ เออ มันสิมามียุคเฮาบ่ คันบ่ตาย
มันบ่ได้หัน
เออ
มันบ่อยากหันใจ คนมันบ่อยาก
บรรยากาศนะครับนี่ เทศกาลเก็บหม่อนครับ ผู้เฒ่าซอยกัน มาจากทางอื่นทางไกลก็ซอยเหลือกันคือเก่า วิถีบ้านเฮานะครับ พี่น้องบ้านโนนแตน มาหาซื้อหม่อนไปเลี้ยงหม่อนนะครับ บรรยากาศเช้านี้ผมก็ตัดซอยเพิ่นนะครับ แล้วก็มีพี่น้องมาเก็บซอย วิถีชีวิตบ้านเฮาซอยเหลือกันนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เดิมมาแต่นาพอดี